วันนี้เราจะมาขจัดคราบสกปรกฝังลึกกันนะคะ ลูกค้า ซักไม่ออกนะคะ แบบนี้นะคะ มันฝังลึกมากเราจะใช้ ผงฟอกอเนกประสงค์ฉลากสีเขียวนะคะ ใส่ลงไป1ช้อน น้ำแค่พอท่วมผ้าพอนะคะ ลูกค้า ตีให้ผงละลาย แล้วเราก็แช่ไว้อย่างนี้เลยนะคะ ขจัดคราบฝังลึกดีนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราแช่ทิ้งเอาไว้ ออกแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลงานกันอีกรอบนะคะ คราบสกปรกพวกนี้นะคะ ผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้ผงฟอกอเนกประสงค์ฉลากสีเขียวนะคะ แช่ซักขจัดคราบสกปรกฝังลึกนะคะ ลูกค้าที่ซักไม่ออกนะคะ หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ลูกค้าแช่ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ คราบสกปรกต่างๆหลุดไปหมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ